ถ้าเกิดอมตะสยามเนี่ยเกิดมีการหลอกลวง หรือทำอะไรไม่ซื่อตรงเนี่ย เทคโนโลยี BLOCKCHAIN เนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนหอกนะครับที่จะเป็นหลักฐานว่าการตรวจสอบอันนั้นเนี่ยถูกต้องเป็นพระจริงพระแท้หรือไม่
เซียนพระแห่ร่วมงานอมตะสยาม 2017 จัดอบรมหลักสูตรระยะสั้นการศึกษาพระเครื่องและวัตถุมงคลผ่านระบบบล็อกเชนและจัดประกวดพระเครื่องผู้ชนะจะได้รับรางวัลตรวจพระเครื่องด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ฟรี คณะกชพรศิริเพชรประธานบริษัทอมตะสยามและประธานการจัดงานกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานว่าอมตะสยาม 2017 เป็นสถาบันตรวจสอบและวิจัยวัตถุโบราณแห่งใหม่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและเป็นอีกทางเลือกใหม่ของนักสะสมและอนุรักษ์พระเครื่องเมืองไทยพร้อมออกใบรับรองมีมาตรฐานชัดเจนและประเมินราคาถูกต้องตามหลักสากลโดยนักวิชาการที่มีความรู้ความชำนาญเป็นผู้ตรวจสอบวัตถุโบราณพระเครื่องสามารถประเมินความเสี่ยงให้ลูกค้าทั้งคนไทยและชาวต่างชาติให้มีความถูกต้องแม่นยำ ดร.สุทัศน์คลองชนผู้ชำนาญการเทคโนโลยีกล่าวถึงเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยี BLOCKCHAIN มาใช้ในการซื้อขายประมูลวัตถุโบราณวัตถุมงคลที่ตลาดกลางซื้อขายประมูลอมตะสยาม 2017 นับเป็นมิติใหม่ของการซื้อขายประมูลวัตถุโบราณวัตถุมงคลของประเทศไทยที่สามารถให้บริการกับผู้ซื้อผู้ขายทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศสร้างความมั่นใจให้ผู้ที่จะเข้าประมูลด้วยระบบบ BLOCKCHAIN ที่เป็นมาตรฐานสากล
ก็ วันนี้โชคดีนะครับที่มีผู้คนสนใจนะครับเข้ามาเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบพระเครื่องนะครับแล้วก็ดูอายุพระแล้วก็เรื่องตัว BLOCKCHAIN เทคโนโลยีนะครับ ตามที่ทราบครับที่อมตะสยามเนี่ยเป็นสถาบันตรวจสอบพระเครื่องและวัตถุโบราณนะครับก็วันนี้คนที่มาเรียนเนี่ยก็จะได้โอกาสในการที่จะได้เห็นตัวเครื่องจักรนะครับที่เราใช้ตรวจสอบอายุพระเครื่องด้วยนะครับแล้วก็เข้าใจเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยี BLOCKCHAIN เทคโนโลยี BLOCKCHAIN เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นะครับข้อดีของ BLOCKCHAIN เนี่ยก็คือว่าจะเก็บข้อมูลทุกอย่างเป็นหลักฐานแล้วก็แก้ไขไม่ได้ ซึ่งอันนั้นหมายถึงว่าอมตะสยามเนี่ยในฐานะสถาบันเนี่ยต้องมีความจริงใจนะครับในการที่จะซื้อขายพระที่ผ่านการตรวจสอบนะครับอย่างถูกต้องนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเทคโนโลยี BLOCKCHAIN เนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนหอกนะครับที่จะเป็นหลักฐานว่าการตรวจสอบอันนั้นเนี่ยถูกต้องเป็นพระจริงพระแท้หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งแสดงถึงความจริงใจของอมตะสยามนะครับที่กล้าเอาเทคโนโลยี BLOCKCHAIN มาใช้นะครับเพราะหลักฐานตรงนี้จะอยู่ในระบบบ BLOCKCHAIN ตลอดไปครับ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธิดารัตน์วิชัยดิษฐ์กล่าวว่าการฝึกอบรมในครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้ารับการอบรมทุกคนจะได้นำความรู้ประสบการณ์และแนวทางในการศึกษาพระเครื่องและวัตถุมงคลผ่านระบบการตรวจสอบด้วยขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์เพื่อให้เกิดความมั่นใจสำหรับผู้ที่เข้ามาหาความรู้และศึกษาพระเครื่องและวัตถุมงคลให้เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ฉันนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธิดารัตน์วิชัยดิษฐ์นะคะซึ่งเป็นอาจารย์สาขาฟิสิกส์นะคะอยู่ที่มหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการกำหนดอายุวัตถุโบราณนะคะโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะเป็นเทคนิคที่เรียกว่า absolute dating นั่นเองนะคะค่ะและที่นี่นะคะ สถาบันตรวจสอบวิเคราะห์อายุวัตถุโบราณนะคะบริษัทอมตะสยามนะคะซึ่งเป็นหนึ่งสถาบันนะคะที่ไม่ได้รับหน้าที่ในการตรวจสอบวิเคราะห์อายุวัตถุโบราณอย่างเดียวนะคะยังเป็นอีกหนึ่งแหล่งสถานที่ที่ให้ความรู้นะคะอย่างเช่นมีหลักสูตรทางด้านความรู้นะคะ2หลักสูตรด้วยกันอย่างหนึ่งในหลักสูตรที่ให้อบรมนะคะล่าสุดเป็นหลักสูตรเร่งรัดเกี่ยวกับการให้ความรู้เทคนิคการวิเคราะห์อายุวัตถุโบราณด้วยนะคะนอกจากเรายังรับตรวจสอบวิเคราะห์อายุวัตถุโบราณด้วยเครื่องมือเรียกว่า TLOSL Leader นะคะซึ่งเป็นเครื่องมือที่ผลิตจากประเทศเยอรมันนะคะซึ่งเครื่องมือตัวนี้ไม่ได้มีแค่มคอเหมือนที่เครื่องมือในอุตสาหกรรมบ้านเรามีนะคะเครื่องมือมันมีความมาตรฐานในระดับสากลนะคะเพราะว่า เครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่นานาชาติใช้สำหรับเทคนิคที่เรียกว่า dating หรือการกำหนดอายุที่ต่างชาติใช้ทั่วๆไปนะคะทุกๆครั้งในการประชุมวิชาการระดับ international นะคะทางบริษัทต่างๆก็จะนำเครื่องมือพวกนี้ค่ะมาในแนะนำให้กับกลุ่มทีมนักวิจัยนะคะซึ่งเครื่องมือพวกนี้ 1 สร้างโดยทีมวิจัย 2 ผสมกับทีมวิศวกรที่ได้ความเชื่อมั่นและเชื่อถือมาตรฐานระดับ international ค่ะเพราะฉะนั้นเครื่องมือที่นำมาใช้นะคะเป็นเครื่องมือที่มีมาตรฐานระดับสากลค่ะ